สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผม Tony Buriram ครับผมสำหรับมือนี้ครับกลับมาอีก 1 EP นะครับ1 EP ในการผสมเกสร ดอก cactus นะครับวันนี้มี ดอก cactus ที่บานเพิ่มนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ ยิมโนนะครับอีกหนึ่งตัวที่เป็นที่ชื่นชอบในวงการ cactus นะครับนั่นก็คือ LB 2178นั่นเองครับเดี๋ยวหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมบ่าว Tony Buriram ด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ Go โอเคครับตัวนี้บานเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ LB นะครับเป็นยิมโนไม้เมล็ด นะครับ เป็นยิมโนไม้เมล็ดดอกชมพูนะครับอันนี้ผมเป็นตัวที่เก็บไว้นะครับไว้ทำสายนะครับ เพราะว่าด้วยความสวยของ ลายของเขานะครับม่วงตัดเขียวนะครับ แล้วก็ดอกที่สวยงามมากๆนะครับ ครับดอกสวยงามนี่ครับดอกชมพูต้นนี้ผมเก็บไว้นะครับสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับ pink diamond นะครับต้นนี้นะครับ ผสมกับเกสรของ pink diamond ที่เราเก็บไว้นะครับ LB ต้นนี้ครับ LB 2178ตัวนี้ตัวแท้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับ pink diamond เหมือนกันนะครับต้นนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น LB ที่กำลังจ่อตุ่มดอกนะครับส่วนต้นนี้นะครับบานแล้วนะครับเป็นไม้เมล็ด ไม่ใช่ LB นะครับแต่ว่าเป็นไม้ภูบางที่สามารถเอาไปทำสายได้นะครับโอเคนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้า LB นะครับ2178ต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นที่มี ราคาที่ค่อนข้างจะคงเส้นคงวาสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะทำเพื่อจำหน่ายในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นเมล็ดก็ อย่างราคาถูกๆก็จะอยู่ที่เม็ดละบาทนะครับถ้าเราสามารถผลิตเมล็ดได้นะครับแล้วก็ตัวที่จะเอามาเข้านั้น ก็ค่อนข้างต้องให้ความสำคัญนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาเข้ากับตัวเจ้า pink diamond นะครับ pink diamond pink diamond ต้นนี้นะครับ เอาเข้านะครับ เอาเกสร นะครับของ pink diamond มาใส่กับต้น LB 2178นะครับ ตามจินตนาการที่จะเกิดขึ้นแล้วก็คือเราจะได้เมล็ดแล้วก็เพาะขึ้นมาเป็น LB ที่มีความด่าง เหมือนกับ ต้น pink diamond นะครับ ก็คือลูกมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดเป็น LB แล้วก็มีสีด่างชมพูเขียวแบบนี้นะครับ นี่คือตามจินตนาการของ นัก breeder นะครับ ตามจินตนาการของผู้ผสมนะครับ ผสมพันธุ์เกสรนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราผสมนะครับ เราต้องใช้จินตนาการนะครับ ส่วนผลลัพธ์จะออกมายังไงนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ คราวนี้ในกรณีที่เรา จินตนาการไว้แล้ว ในกรณีที่มันไม่ด่างนะครับ มันไม่ด่างลูกที่ออกมา จากต้นแม่ LB 2178 นี้นะครับ เขาจะเรียกว่าเป็น LB ลูกผสมนะครับลูกผสมนั่นก็คือลูกผสมระหว่าง LB 2178 นะครับ นี่คือรหัสของเขานะครับ แล้วก็ผสมกับ โคน หรือโคลนนิ่งหรือโคนนะครับ ตามภาษาของ cactus ก็คือ pink diamond นะครับ เป็นโคนญี่ปุ่นนะครับ พวกนี้นะครับ ลูกออกมาก็จะสูญเสียความบางไปนะครับ ลักษณะเด่นของ 2178 ก็คือเขามีพูที่บางนะครับ แล้วก็หนามไม่แหลมนะครับ พูบางนะครับ หนามไม่แหลม นี่คือลักษณะเด่นของเขานะครับ คนถึงชอบนะครับ ความสวยงามของเขา อันนี้ก็เริ่มมีหน่อแล้วนะครับ ต้นนี้ประมาณ2 ปีกว่านะครับ 2 ปีกว่า โอ้ มีเพลี้ยมาบุกนะครับ มีหน่อด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมเหมือนเดิมครับ ผสมแบบการตัดกลีบดอกเหมือนเดิมนะครับ ไปกันเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราตัดเหมือนเดิมครับ ตัดประมาณตรงนี้นะครับ ส่วนเกสรของ LB นะครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่กับ pink diamond นะครับ ไขว้กันนะครับ ไขว้กัน ดูเกสรค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ใช้ได้นะครับ สมบูรณ์แล้วก็ติดที่ปลายนิ้วผมเพียบเลยนะครับ ใช้ได้ คราวนี้นะครับ เรามี ของเก่าครับ จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วเมื่อวันก่อนนะครับนี่ ผมห่อทิชชู่ไว้ยังใช้ได้อยู่ครับ ดูยังมีผงเกสรเหลือเพียบเลยนะครับ เอาใส่ไปครับ ชึบมาบีบ ใจกลางนิดนึงครับ ซ้ำอีกทีนึง เพราะว่ายังไงก็เหลือเยอะอยู่แล้วครับ ใช้ไม่หมด ซ้ำครับซ้ำ ส่วนดอกนี้ก็ ยังไม่บานเต็มที่ครับ แต่ว่าเราจะเปิดเลยนะครับ เราจะเปิดเลยนะครับ พรุ่งนี้น่าจะบานแต่ไม่เป็นไรครับ เปิดได้เลยครับ พรุ่งนี้ผมไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่บ้าน มันตูมๆแล้วครับ ตูมแบบตูมเตรียมตัวที่จะบานก็ โอเค ใส่ลงไป ดูสมบูรณ์ไหมนะครับ เกสร โอเค เรียบร้อยครับ โอเคครับ ส่วนเจ้า pink diamond ต้นนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตัดครับ เห็นไหมอันนี้ ติดแล้วนะครับ 3 ฝักเมื่อวันก่อนนะครับ อ้าว ร่วงไปฝักหนึ่ง โอ้โห โดนอะไร ร่วงฝักหนึ่งครับ ถ้าร่วงนั่นคือไม่ติดแน่นอน เรียบร้อยครับ คราวนี้เราจะใช้ เกสรของ LB นะครับ มาใส่นะครับ ใส่ไปตรงกลางเหมือนเดิมครับ ใช้เกสรของ LB นะครับ เรียบร้อย ซ้ำอีก ซ้ำอีก ซ้ำอีกสักหน่อยครับ เรียบร้อยครับ ต้นนี้ครับ ดอกชมพู กับเจ้า ไม้เมล็ด เดี๋ยวเราจะใช้ pink diamond นะครับ เชื้อแรง pink diamond เอามาใส่กับต้นเขียวต้นนี้นะครับ ดอกชมพูนะครับ ดอกชมพูใส่กับดอกชมพู ถ้าแบบไม่ด่างเราก็จะได้ไม้ดอกชมพูนะครับ ตามจินตนาการนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เรียบร้อย โอเคครับเพื่อนๆครับร้อนมากนะครับเหงื่อแตกซิกเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับบ่าว Tony Buriram ด้วยนะครับ ดูครับ เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะครับ ประมาณอีก 2-3 วันนะครับ ส่วนเจ้า pink diamond ก็ของ 2 วันแรกก็ร่วงไป1นะครับ ก็เหลืออีก2นะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายทุกๆคนเฮ้ยสวัสดีบ๊ายบาย